ถ้าเจริญกรรมฐานได้โกรธกำหนด แก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้ได้ เราไม่สบายใจอย่าไปทำงานไม่สบายใจหนอหายใจยาวๆหน่อยได้ไหม หายใจยาวเดี๋ยวหายเดี๋ยวแล้วทำงานเท่านี้เองแก้ไม่ได้ โกรธและผูกโกรธเข้าไว้แก้ปัญหาไม่ออกนะ สาเหตุทำให้เกิดแตกแยก ความสามัคคี เป็นอุปสรรคในการประสานงานที่ดี ขาดขวัญกำลังใจต่อผู้ปฏิบัติงานในการสร้างศัตรูให้แก่ตัวเอง ไม่มีความจริงใจต่อท่านผู้ใดเลยเนี่ยเป็นอย่างนี้แน่นอน ถ้าเรามีสติสัมปชัญญะจะคิดอย่างนี้ จะไม่คิดอย่างนี้เลย จะเห็นคนจะมีแต่เมตตา ผู้ที่ปฏิบัติกรรมฐานจะได้สี่ประการหนึ่งเมตตากตัญญูกตเวทิตาธรรม จะไม่ลืมพระคุณของผู้มีบุญการคุณสองจะเป็นคนสุภาพชนอ่อนน้อมถ่อมตนตลอดเลยกาล จะไม่พูด คำหยาบคายกับใครอีกต่อไป คนที่มีคุณธรรมสูงจะอ่อนโยนอ่อนน้อมอ่อนถ่อมตน สามเป็นผู้เสียสละได้ จะไม่หวงกันกินหวงกันใช้ ของกินหวงกันกินหวงใช้ แล้วนั้นมันจะเน่าเรื่องเก่าไม่เล่ามันจะลืม ประการที่สี่บุคคลนั้นจะเสียสละได้ เสียสละ สุจริตเป็นนิขยันประหยัดให้มั่นหันหลังให้อบาย อบายมุขจะไม่ไปเล่นอบายมุขหาความสงบ หาความสุขให้กับครอบครัว ทำตัวเป็นแบบต่อสังคม มุ่งความเสียสละลดละความเห็นแก่ตัว อย่ามั่วอบายมุข จงสร้างความสงบสุขให้กับครอบครัวสามีภรรยาลูกที่วงพงษาวงเทวันสันเนวา จงสร้างความสงบให้ครอบครัว อย่ามั่วอบายมุข จงสร้างความสงบให้ครอบครัว สร้างตัวเป็นแบบอย่างต่อสังคม ทำตัวเองให้เป็นแบบอย่างต่อสังคมให้ได้ ไม่มีใครตำหนิติโทษแต่ประการใดบ้านนั้นเป็นบ้านแสนสุข บ้านสนุกสบาย ไปเหนือมาใต้มีคนนิยมชมชอบตลอดเลยการจะค้าขายก็รวย จะธุรกิจก็สำเร็จ จะเป็นครูบาอาจารย์ก็สอนได้ดีมีปัญญา จะทำอะไรก็สำเร็จตามเป้าหมายและปรารถนาทุกประการ